สถานการณ์น้ำในวันนี้ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่าทางเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากจะต้องเพิ่มการระบายน้ำเป็น ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะ หลังจากที่ตอนนี้ปริมาณน้ำมากถึงร้อยละเก้าสิบเก้าของความจุเขื่อนแล้ว แล้วก็ยังมีน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มมากกว่าแผนเท่าตัวค่ะวันนี้เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากเพิ่มการระบายน้ำเป็นวันละ ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หลังการหารือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่าปริมาณน้ำในเขื่อนมากถึงร้อยละเก้าสิบเก้าของความจุเขื่อน และจะสามารถรองรับน้ำได้อีกเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ขณะที่ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนยังคงสูงในปริมาณ เก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน มากกว่าแผนการระบาย สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันดังนั้นเพื่อบริหารการระบายน้ำที่เหมาะสม ทั้งการควบคุมน้ำในเขื่อน และการระบายที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามากนัก วันนี้จึงระบายน้ำ ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร พรุ่งนี้ สิบสอง พฤศจิกายนจะปรับเพิ่มเป็นวันละ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
แต่พูดถึงว่า ถ้ามันไม่มีพายุอ่ะ ถ้ามันไม่มันมันเบาขนาดนั้นมันเบานะเก็บไว้หน้าแล้งนี่สบายเลย